สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการขยายพันธุ์อโกดิมาแบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะได้ พันไม้ในตระกูลนี้มาครอบครองกันหลายคนนะคะ บางคนก็ได้มาแบบ หลงไหลนะคะ สำหรับบางคนนะคะที่ได้ต้นไม้สุดโปรดมา บางทีก็ได้มาเพียงต้นเดียวนะคะ แล้วก็ต้องการให้น้องเนี่ยมีการแตกหน่อแตก ก็ออกมาเร็วๆนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มาชมกันนะคะ b bow มีวิธีที่จะขยายพันธุ์ให้ได้หน่อเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีการทำสาวให้กับต้นไม้นั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะเราจะได้ พันไม้ทั้งสองทางเลยนะคะ ไม่ว่า จากต้นที่เราเอาไปทำสาวแล้วก็จากหน่อที่ยังมีอยู่นะคะ ซึ่งไม้ในตระกูลอโกดิมานี่เราก็สามารถเอามาทำได้เกือบทุกชนิดเลยล่ะค่ะ ส่วนวิธีการเลือกต้นที่เราจะเอามาทำสาวนะคะ ก็ดูจาก2ลักษณะง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกก็คือดูจากลำต้นนะคะ คือเราก็เลือกต้นที่มีลักษณะลำต้นที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น ลักษณะลำต้นที่โค้งเอียงนะคะ หรือลำต้นงอโอนแบบได้ทรงไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้เราก็สามารถเอามาทำได้นะคะ ลักษณะที่2ก็คือลักษณะที่เราดูจากใบแล้วเนี่ย ใบเขาจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถนำ มาทำสาวได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ตัวนี้นะคะ b bow จะใช้ตัวเจ้าช้างแดงนี่แหละค่ะ เป็นตัวที่จะทำสาวนะคะ เพราะว่าลักษณะลำต้นเขาเนี่ยออกจะ เอียงนิดหน่อยนะคะไม่ตั้งตรง ไม่ได้รูปที่สวยงามนะคะ วิธีการก็คือเมื่อเราเลือกต้นที่เราจะทำการทำสาวแล้วนะคะ เราก็ใช้มีดหรือกรรไกรคมๆนะคะ ตัดลงไปเลยนะคะ นี่ b bow ก็จะเลือกตรงที่มีข้อนี้นะคะ แล้วก็ตัดลงไปเลยค่ะ แบบเอียงๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้กิ่งใหม่ อีกกิ่งหนึ่งที่เราจะพาไปทำสาวกันนะคะ คือกิ่งนี้ค่ะ ส่วนต้นพันธุ์ต้นเดิมที่เราตัดนี้นะคะ เราก็สามารถพรวนดินใส่ปุ๋ยบำรุงได้ตามปกติค่ะ เพื่อรอหน่อใหม่ของเขาเกิดขึ้นมานะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้ b bow ก็จะ แยกหน่อไปทำสาวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยจะขึ้นโค้งเอียงเนาะ มันไม่ตรงกระถางอะมันไม่ได้รูปที่สวยงามนะคะ b bow ก็จะตัด ออกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เลือก ห่างจากโคนใบนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดเอียงลงไปเลยค่ะ นี่ก็ได้หนึ่งกิ่งนะคะ เราก็จะเอากิ่งที่เราตัดเนี่ยไปทำสาวกันค่ะ ส่วนกระถางที่เหลือนี้ก็บำรุงใส่ปุ๋ยเพื่อรอการแตกหน่อต่อไปนะคะ ส่วนต้นที่เราตัดมาจากหน่อแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทำสาวโดยการปลูกใหม่นะคะ โดย ลักษณะก็อาจจะต้องใช้กิ่งที่มันหลุดหรือว่ากิ่งที่อยู่ต่ำๆนี้ เอาออกนะคะ เหลือไว้แต่กิ่ง บนๆนะคะ แล้วก็นำไปปลูกค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ บางคนก็ได้ต้นไม้มาก็เสียดายนะที่ตัดแล้วน้องเขาทิ้งไป แต่ว่าไม่ต้องเสียดายนะคะ เวลาเราเอามาทำสาวแล้วเราก็จะได้ต้นใหม่ที่สวย แล้วก็ดูดีกว่าต้นเดิมค่ะ แล้วก็เป็นการขยายพันธุ์ไปด้วยวิธีหนึ่งนะคะ เวลาปลูกนะคะ เราก็จัดให้ตรงอยู่ในกระถางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อัดบริเวณโคนต้นให้แน่นนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปบำรุงได้ตามปกติค่ะ พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ ได้ตามปกตินะคะ ระยะเวลา1 เดือนเนี่ยน้องก็จะ เริ่มงอกรากแล้วก็ตั้งต้นใหม่ขึ้นมาเป็นต้นที่สวยด้วยนะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ต้นที่เราตัดมาจากต้นแม่พันธุ์เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ ตัวใบล่างๆนี้ก็ควรจะเอาออกนะคะ นี่ก็เอาออกได้นะคะ เหลือประมาณนี้นะคะ เราก็นำไปปลูกในกระถางได้เลยค่ะ ดินก็ใช้ดินปกตินะคะ ที่เราปลูกต้นไม้อื่นๆนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็จัดให้เข้าตรงกลางของกระถางนะคะ แล้วเราก็อัด กดลำต้นไว้ให้แน่นๆค่ะ นี่ก็จะได้ ไม้จากการทำสาวอีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะคะ เดี๋ยว b bow จะพาไปดูต้นไม้พันธุ์ที่ b bow ตัดออกมานะคะว่า มันแตกขึ้นมาเยอะไหมนะคะ และนี่ก็คือต้นที่ b bow มาทำสาวแล้วก็งอกรากแล้วนะคะ ตั้งต้นตั้งลำสวยแล้วนะคะ ก็มีใบละพันนะคะ ต้นนี้แล้วก็บัลลังก์ทอง แล้วก็อัญมณีแดงนะคะ นี่ค่ะ เดือนกว่า2 เดือนก็มีรากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รากเริ่มงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นพันธุ์ที่เราตัดไว้ค่ะ ว่าจะมีการแตกหน่อเยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่ต้นอัญมณีแดงนะคะ ที่หลังจากเราตัดต้นไปปลูกใหม่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน่อที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ได้หลายหน่อเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะหน่อที่ b bow ตัดไปนะคะ นี่ก็คือหน่อนะคะ นี่ก็คือหน่อนะคะ ตัวนี้ก็คือหน่อที่ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็นี่ก็มีการแตกตาขึ้นมานะคะ ต้นนี้ก็มีการแตกหน่อขึ้นมาใหม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการแตกตา ส่วนนี้ก็หน่อที่แทงออกมาจากรากนะคะ ดูตรงโคนตรงนี้นะคะ ก็ ยังมีแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แตกมาจากรากใต้ดินเลยค่ะ หลายหน่อเลยค่ะ ได้8-9หน่อเลยค่ะ ไม่รวมหน่อเล็กๆนะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่เร็ววิธีหนึ่งนะคะ ระยะเวลาเดือนถึง2 เดือนนะคะ เราก็จะได้ต้นเพิ่มเนี่ยเป็นเกือบ2 เท่าตัวเลยนะคะ ตัวนี้อัญมณีแดงนะคะ นี่เป็นใบละพันนะคะ นี่คือต้นแม่เขาที่ b bow ตัดไปนะคะ ส่วนนี้ก็หน่อที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ แตกขึ้นมาเยอะมากนะคะ จากต้นเพียงแค่2ต้นที่เราตัดไปนะคะ เราก็ได้พันธุ์จากต้นเดิมที่เราตัดไปแล้วอีก2นะคะ แล้วก็นี่หน่อต้นแม่พันธุ์มีอีก7นะคะ ได้9หน่อเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะบัลลังก์ทองนะคะ อันนี้ b bow ก็เอาดินออกมาเพื่อจะดูการแตกของหน่อนะคะ ต้นที่เราตัดไปนะคะ แล้วก็มีอันเล็กอันหนึ่งเนาะ แต่นี่ต้นที่เราได้นะคะ ระยะเวลาเดือนกว่าๆค่ะ 1หน่อ2หน่อ3หน่อ4หน่อเลยค่ะ นะคะ ถือว่าเป็นการงอกที่เร็วนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้เร็วเร็วมากเลยทีเดียวนะคะ วิธีการขยายพันธุ์วิธีนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้กับพันธุ์ไม้พวกอโกนิมาหรือพวกสาวน้อยป่าแป้งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้ผลดีทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นวิธีขยายพันธุ์อโกนิมาแบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองทำดูกันได้นะคะ จะสามารถขยายพันธุ์เพิ่มได้เป็น 1 หรือ 2 เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ